ดังๆเลยแล้ว
สุดยอดเลย แม่ต้องให้บิ้วอารมณ์อยู่เรื่อย กราบสวัสดีทุกท่านเลยครับผมโอ้ยนะครับขอบคุณมากเลยฮะ รอนานแล้วได้มาเจอกันสักทีหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ ขอเสียงดังๆได้ไหมของพี่น้องชาวเชียงยืน ชาวบ้านบัวบาน ชาวมหาสารคาม ขอตังค์เน่
นี่ <laughs> ขอเสียงอย่างเดียวพอ
ตะกี้มาเยอะ มาเยอะอีหลีครับพี่น้องครับ แต่วันพุธทั้งนั้นเลยครับ
<laughs> แล้วต้องการวันไหน
ต้องการวันอาทิตย์สีแดง
<laughs> ไม่เอาวันเสาร์เหรอ
ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับนะครับพระท่านดร.สุทิน คลังแสง
ครับผม
นะครับที่ให้เกียรติกับศิลปินนะครับในสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
นักร้องลูกทุ่ง ครับผม
ซึ่งนำโดยนายกทศพลหิมพานต์
ใช่
และวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากท่านด้วยนะครับพวกเราได้มาแสดงมุทิตาจิตนะครับใน
ฮะ ครับผม
พิธีบายศรีสู่ขวัญ
ใช่
นะครับทางท่าน
และต้องขอขอบคุณ
พระท่านด้วย
ท่านดร
ท่านดร.อภิชารยับศรีนี่เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มีงานไหนไม่เคยลืม
ช้าง ใช่
น้องๆศิลปินแล้วก็ให้เกียรติได้มาร่วมสนุกด้วย
ใช่ใช่ใช่ท่านไม่เคยลืมพวกเรา
โอ้โห สุดยอดจริงๆเอาปรบมือหน่อยครับ ให้ท่านดร.อภิชาด้วยนะครับและผู้ประสานงาน
ครับผม ใคร
อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงปรบมือให้หน่อยจ้าสุด่ยอดเลย
นี
วันนี้จะฟังกี่เพลงดีครับ10 เพลงตรงกลางครับตรงกลาง15ด้านหลังครับ อะ เรื่องของมึง
นะ ไม่มีใครก็พูดอย่างนั้นหรอก
กระซิบเดี๋ยวจัดอีก2เพลงเซเว่นแต่อยากกระซิบว่าอย่าเพิ่งกลับกันเดี๋ยวจะเสียโอกาส
ใช่
ศิลปินยังมี
โอ้เยอะแยะมากมายแล้วนี่วงนี้ยังรออยู่
พี่หำเฉลิมพลเดี๋ยวจะได้กลับมาด้วย
วงนี้ยังอยู่ด้วย
และวงนี้คือวงสาวน้อยเสดิร์ดแบน
เสดิร์ดแบน
เดี๋ยวจะมีมันกว่านี้เดี๋ยวมีกระซิบมือเซอร์ไพรส์
ใช่ ว่า
พี่บอลก็ไม่รู้หรอก
ไงครับ
ท่านด็อกเตอร์กระซิบมา
ว่า
อย่าเพิ่งกลับครับเพราะวันนี้มีเซอร์ไพรส์เราบอกกันตรงนี้เลยเดี๋ยวจะกลับกันก่อน นะครับนอกจากศิลปินที่ยังไม่ได้ขึ้นมาร้องท่านจะได้พบกับ ไผ่พงศธรและต่ายอรไทยครับปรบมือดังๆครับ
โอ้โห มาร้องที่นี่
ไปขอนแก่น
แล้วจะพูดทำไม
เดี๋ยวจะกลับกันก่อนเอาเซเว่นต่อเลยมา เอ้ยพนักงานเซเว่นเนาะ อย่างนี้ก็เข้าเซเว่นตลอด24 ชั่วโมงเลย
อยู่ในเซเว่นแล้วไม่ออกแล้ว
สนุกร่วมกันครับผมมา เอ๊ะ ความรักของพี่เกิดที่เซเว่นอีเลฟเว่นโอ้แม่เนื้อเย็นและเจ้าเห็นใจพี่ พี่รอจนโต ไม่โผล่สักทีหรือว่าคนดีของพี่ไม่มา กินน้ำเก็บปีคอยที่เซเว่นอีเลฟเว่นแต่ชาตรถเย็นและยังไม่เห็นหน้า บิ๊กไปหลายดุนจนอุ่นอุราแล้วยายควันตาไม่มาสักที หนุ่มสาวเซเว่นคอมเมนต์แล้วน้องทั้งร้านขมองจ้องจะกินพี่ ถ้าคอยแล้วคอยเล่าคอยหนาวทุกทีจะมัวรอรีกันอยู่ทำไมพบเนื้อคู่แล้ว ความรักของพี่จบที่เซเว่นอีเลฟเว่นเคยรอเย็นแล้วนะจนเป็นไข้ ไม่รักไม่ว่า ออกมาทำไม ผู้หญิงอะไร ปวดใจโลเล